ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภุสุคน ก็ตามสัญญานะครับมาพ้อกันนะ เอาเลขสามตัวบนนะครับมาให้เบิ่งนะความน่าจะเป็นของสามตัวบนเด้อ นะครับเป็นสิบเก้าชุดนะครับหลายพอสมควร นะครับเลขผมนี่ก็ได้ เป็นเลขสิบเก้าตัวนะครับสิบเก้าชุด เอาไปเต็งไปโต๊ดอีหยังกะ พี่น้องก็แล้วแต่นะครับห้าบาทสิบบาทนะอย่าไปเล่นหลายนะครับเลขง่ายนี่ มันเล่นยากแน่อยู่จักหน่อยนะครับ กะ ลองเบิ่งนะ มันก็สิเป็นเลขตัวเก่านำเด้ถ้าพี่น้องบ่มักก็แล้วแต่นะครับตัดออก หรือว่าอีหยังก็แล้วแต่แต่ผมก็ว่ากันไปตามสูตรนั่นแหละว่า ตามสูตรมันนะครับ ตามสูตรการคิดการคำนวณนะ เอ่อ ส่วนตัวนะครับ อันนี้ส่วนตัวซื่อๆเด้แต่ว่าพี่น้องก็ ถ้า ผู้ใดมีทุนแน่มีอันนั้นแน่ก็ซื้อบนทุกตัวและแต่อย่าไปซื้อหลายนะครับ ตัวละห้าบาทสิบบาทก็ได้นะครับอย่าไปซื้อหลายหวยใหญ่นี่มันเล่นยากนะ อันนี้ส่วนตัวผมซื้อๆเด้ นะครับ เป็นสามหางนะครับ หรือว่าเอาให้มันออกแปลกๆแน่ยักน้อยบ่ นะครับ ถ้าเบิ้ลก็เบิ้งเอานั่นแหละครับตามเบิ้ลนั่นแหละนะ เอาให้ไปเป็นสี่หางแล้วกันนะครับ สำหรับสามตัว บนนะครับเป็นชุดสามตัวบนนะ มาให้เบิ้งเป็นแนวทางว่ามันสิมาบ่ นะครับ เป็นแนวทางซื้อๆเด้ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้นะครับชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ซื้อเท่านั้นแหละนะครับ ทุกสูตรมันก็มีคิดการคิดการคำนวณเบิดนั่นแหละนะ คิดใส่ไอ้กระดาษใบน้อยไว้อยู่นะ คิดคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วล่ะ เออ ทีนี้ว่าสองตัวบนเด้อสองตัวบนก็สิหลายตัวแน่นะพี่น้องก็ได้ ก็เบิ่งเอาอันนี้เป็นชุดสามตัวนะจดเอาแคปเอานะเดี๋ยวจังไปย้อนเบิ่งเดี๋ยวผมสิอ่า เป็นสามตัวให้นะครับ เลขเป็นสองตัว ที่เอาแต่สามตัวอย่างเดียวเว้ย นะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม นะ มันก็สิหลายตัวแน่แหละ อ่าเป็นแปดนะ ขอจากสิบชุดสปายนะ อ่าเป็นศูนย์สาม แล้วก็แปดสามอีกตัวหนึ่งนะครับ นะ แต่ว่าผมตัดไอ้ตัวนี้ออกเลย ออกตัดศูนย์ศูนย์กับศูนย์สองออกนะครับสองศูนย์ศูนย์สองนี่ แล้วก็สองสอง สองสองนี่ผมเอามาอยู่ ตัดศูนย์สองออกเอาศูนย์สามแทน นะครับ แบบปักหลักนะครับแบบปักหลักตรงเด้อไม่ต้องไปกลับนะครับอันนี้สองตัวนี่ถ้าเกิดมาก็คือมานะครับ มาก็คือมาเลย ไอ้จริงผมเฮ็ดไว้ตอนแรกนี่มันจะได้อยู่เก้าชุดนะครับเก้าชุด นะแต่ทีนี้ว่าคำนวณไปคำนวณมา มันขามไปตัวหนึ่งนะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสามมันขามเจ็ดหนึ่งไปตัวหนึ่งนะอย่าขามนะครับเลขนี่มันขามไม่ได้ตัวขามนะสำคัญมากนะครับ นะ เป็นเลขบนนะครับเป็นสองตัวบน เดี๋ยวเขียนใส่ให้ก่อน สอง ตัวบน ตรงพร้อมไหมอืมมันต้องตรงไหม อันนี้ผมปักหลักนะครับเป็นแบบปักหลักแล้วนะครับ ไม่ต้องไปกลับมากก็คือตรงๆนะครับ เลขสองตัวบนนี่ ยังก็เกิดขึ้นได้นะแม้แม้แต่เลขตัวเก่านะครับ เลขอาจจะไปตัวเดียวก็ได้นะครับ อาจจะไปตัวเดียว ไปตัวเดียวหมายความว่าเมื่อกี้มันออกเข้าเจ็ดสองนะ ก็ อาจจะเป็น ศูนย์เจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสองอย่างก็ว่าไปนะ แต่ถ้าพูดถึงสามตัวโต๊ดนี่ก็น่าจะโอเคกว่านะครับสามตัวตรงโต๊ดนี่ สามตัวนี่ให้ตรงแล้วก็โต๊ดน้ำ นะ ก็ ซื้อหลายๆตัวมันก็ได้รุ่นหลายตัวนะครับ ตัวอย่าไปเล่นตัวแพงเอาห้าบาทสิบบาทพอได้รุ่นนะครับเลขหวยใหญ่นี่มันมันเล่นยากนะ อันนี้เป็นสองตัวอ่ะทีนี้มามามาเบิ่งชุดเน้นนะครับ ส่วนตัวนะ ว่าผมมักตัวใดนะ ผมมักแปดสาม นะครับ ศูนย์สาม เจ็ดหนึ่ง ก็เขาก็ต้องกันไว้นะครับ แล้วก็สองสาม ชอบอยู่สี่หางนะครับ เอาโอ้ตัวนี้อีกตัวเนึง เอา ห้าหางนะเป็นห้าหางลองเบิ้งนะครับถ้ารุดจากนั้นก็อาจจะเบิ้ลถ้าเบิ้ลก็น่าจะเป็นสองสองนะครับ อันนี้เป็นสองตัวบนนะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ศูนย์สาม สองสามนะครับ แล้วก็แปดสาม เบิ้งมันสิมาให้ผมบ่หวยใหญ่นี่ ถ้านะครับ เกิดว่ามันไปตรงกับ เลขสิบสองชุดอันนั้นพี่น้องสิสามารถเล่นได้เลยนะครับ เลขสิบสองชุด ผมยังไม่สามารถ ให้ได้นะครับตอนนี้มันต้องเป็น นี่เด้อ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับก็ต้องรอนะ ผมไม่สามารถที่ให้ สิบสองชุดได้ตอนนี้นะครับแต่สิบสองชุดถ้าเกิดว่า มันมาตรงเลขในนี้นะครับ ก็ให้ อัดได้เลยนะครับ ให้นักได้เลยนะครับสิบสองชุดผมมันค่อนข้างที่มั่นใจเลขสิบสองชุดนะ แต่อันนี้ก็เป็นคร่าวๆเป็นแนวทางไปเบื้องก่อนให้พี่น้องไปหาดับหาเด่นหา ตัวนั้นตัวนี้นะหาตรงหาแต้มใส่นะครับความน่าจะเป็นว่ามันจะมาจากตัวบ่ แล้วก็ อันนี้เป็นเลขล่างเด้อก็สรุปไปเลยก็แล้วกันนะครับเลขล่างนะ แต้มรวมสองตัวล่างก็คือสี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์นั่นแหละ นะแล้วชนกันที่สามกับหนึ่งนะครับแต้ม ชนกันที่สามกับหนึ่งบางที่นะครับแต้มชนกับบริหมายความว่ามันสิมานะอาจจะไม่มา ตัวที่มันชนนะครับ นะ ไอ้สองตัวล่าง มันบ่หลายตัวนะผมบ่เน้นให้ดอกนะครับมันก็มันก็งามสวยงามของมันเบิดทุกตัวนะ อย่างเก้าห้ามันก็สี่แต้มนะ เก้าสี่มันก็สามแต้มอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเก้ามาระหว่างเก้ากับ เก้ากับหนึ่งเนี่ยตัวใดสิมานะครับ ระหว่างเก้ากับหนึ่งตัวใดสิมาแค่นั้นแหละ ถ้าถ้าหนึ่งมากก็น่าจะเป็นหนึ่งสี่หนึ่งห้า นะ ถ้าเก้ามากก็เก้าสี่เก้าห้านะครับ อย่าลืมสี่เจ็ด มันเสียงอยู่พี่เอ่อมันเสียงอยู่จักหน่อย สี่เจ็ดนี่ก็ได้ นี่ละทั้งหมดคือเลขล่างนะครับนะ เลขล่างเด้อ แต้มก็เอาตามนี้เบิ่งว่ามันสิมาให้ผมบ่แต้มงวดนี้ สี่สามสองหนึ่งศูนย์นะ สี่สามสองหนึ่งศูนย์ อ่า หรือว่าตัวนั้นดับตัวนี้ดับ <coughs> ก็แล้วแต่พี่น้องนะ แล้วก็อันนี้เป็นออมสินนะครับ ออมสิน ออมสินนี่ผมก็ยังเป็นมัก คือเก่านะเป็น ถ้าบ่ซื้อเบิดทุกตัวก็เอาที่ตัวที่ผมวงกลมไปนี่ก็ได้นะครับ นะ ออมสิน <coughs> มันมีมันมีเลขชนพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย เลขชนก็คือเห็นบ่ สามแปดแปดสาม สามแปดแปดสามมันมาชนกับเลขไงนะครับ ก็ถือว่า น่าจะโอเคนะแปดสาม เอ่อมีตัวชนอีกบ่ เจ็ดสามบ่มีมีอ่า สี่หนึ่งห้าหนึ่งนะครับสี่หนึ่งห้าหนึ่งมันมาตรงกับเลขล่าง <coughs> เลขล่างก็คือตัวนี้นะครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้า อ่าสี่หนึ่งสี่ห้านะ รัฐบาลกับออมสินมันสิชนกันอยู่น้อยนึงนะ แต่ส่วนตัวผมชอบพวกนี้ <laughs> ไอ้ชอบชอบนี่ที่ว่าอ่ามันก็ไม่แน่นะ มันเลขหลายตัวผมกะ อาจจะตัดผิดนะครับให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งอีกที่นึงนะไปชนกับอาจารย์ท่านอื่นดูหรือว่าจังใดนะครับ อ่ะ <coughs> อันนี้ก็เป็นสองตัวรัฐบาลนะครับ ที่ชื่อลอตเตอรี่ก็เก้าสามไปเก้าสี่เก้าห้านะหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับเป็นตัวชอบ ชอบอยู่ <coughs> จำนี่แหละ แต่ว่าก็ล่อ ล่ออ่า สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ เด้อ นะถ้า สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ มีเลขชนในนี่ก็ ถือว่าโอเคไปนะครับเล่นได้นะ อ่ะอันนี้ก็เป็นสามตัวบนนะจดเอาท่านอยู่บ่แคปเอาท่านอยู่บ่ นะจดเอาแคปเอา ซื้อไว้ตัวละห้าบาทสิบบาทนะครับเอาพอได้รุ่นนะ เดี๋ยวไปเล่นไลน์ อ่า อันนี้ก็เป็นสองตัวบนนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะสองสาม ศูนย์สาม แปดสามนะ สูตรหวยผมนี่ผมบอกคนได้มาอ่าเอาตัวนั้นบวกตัวนี้เฮ็ดให้คือผู้อื่นเบิ่งดอกนะถึงเวลาผมก็มาเขียนให้แต่ว่ามันก็มีการคิดคำนวณเบิดนั่นแหละ เห็นบ่อันนี้เป็นคำนวณเลขล่างนะครับตัดจากเลขล่างนะครับแต้ม แต้มหนึ่งสองสามสี่ห้าบางท่านก็อาจจะงงกับผม ไหนบอกว่าไอ้แต้ม สี่สามสองหนึ่งศูนย์มันบ่ <coughs> ผมก็ตั้งของผมนั่นแหละ ตั้งแล้วก็ อะไรบวกกันได้แต้มหนึ่งบวกกันได้แต้มสองบวกกันได้แต้มสาม แต้มสี่นะอะไรก็ว่าไป ซึ่งเก้าสี่สี่เก้านะมันมีทั้งเก้าสี่ และสี่เก้าเลย แต่ว่าผมจับมาให้ก็คือเก้าสี่พี่น้องก็ไปไปโกงไปกลับเอาเองนะครับ เก้าสี่มันคือสามแต้มนะนะ นะ เบิ่งว่ามันสิมาให้ผมจักโตบ่นะที่เหลือนี่ผมตัด อ่า มันมีวิธีตัดวิธีคิดของมันอยู่ละเดี๋ยวจังว่ากันว่ามันสิมาบ่มากระสร้างมันโอเคนะครับ เดี๋ยว จังใดนะครับถ้ารอได้เด้อพรุ่งนี้นะครับ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.ผมสิลงเป็นคลิปสั้นๆให้ นะบ่ได้มาอธิบายอย่างนี้ผมจะเขียนตัวเลขแล้วก็ ลงให้บ่เกินหนึ่งนาทีหรือสองนาทีเนี่ยแหละ เอาค้างไว้ให้พี่น้องเบิ่งนะไม่มีคำอธิบายให้ซื้อตามนั้นนะครับ เอ่อ ถ้าเกิดมันบ่เด้งนะถ้าเกิดว่า YouTube มันบ่เด้ง ขึ้นไปหาพี่น้องกะ เดี๋ยวผมสิใส่หัวข้อ ว่า ซื้อทันไหมเด้อเออเอาสิ ผมสิใส่หัวข้อให้พี่น้องพิมพ์หาเอาว่า ซื้อทันไหมนะ ไหมไหมนั่นแหละอืมซื้อทันไหมเลขนี้เนาะซื้อทันไหมเลขนี้ นะบางที่มันกับโบเด้งนะ มันสิเด้งซ่านะครับให้พี่น้องพิมพ์เขาหาเอานะ บ่ายสองโมงนะถ้าเกิดว่ามันยังโบเด้ง นะหรืออาจจะยังไม่ถึงบ่ายสองโมงนะ ถ้าเกิดว่ามันยังโบเด้งให้พิมพ์คำว่าซื้อทันไหมเลขนี้นะมันสิเด้งขึ้นเพราะว่าผมสิใส่หัวข้อตัวนี้ไว้ นะครับ บางทีมันอาจจะเด้งซ่านะถ้าเกิดว่า <coughs> ผมลงไปผู้ติดตามอยู่คนก็จิกด กดติดตามไว้มันก็สิเด้งอยู่แต่บางท่านก็เด้งซ่านะครับ ให้พิมพ์เขาหาเลยว่าซื้อทันไหมเลขนี้นะผมจะใส่หัวข้อไว้นะครับหรือว่าบริษัทกับพิมพ์ เขาซื้อห้องเขาเลยก็ได้นะครับ หวยสูตรทำมือเลยก็ได้ มันก็อาจจะเด้งขึ้นให้นะ ไอ้จุดสิบสองจุดนะครับ พิมพ์พิมพ์ได้สองแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะเด้งให้พี่น้องเบิ้งนะครับซื้อทันไหมเลขนี้หรือว่าหวยสูตรทำมือนะเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ให้พิมพ์เขาเบิ้งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมาชนกับเลขพวกนี้ ก็ให้เล่นได้เลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวจังใดก็ <coughs> คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ